สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AreaEight ครับ อยู่ในช่วง Carlog เช่นเคยครับ ถ้ารถแต่ละคันพูดได้ BMW E36 คงไม่พูดอะไรมากครับ มันคงแค่ยิ้มมุมปากแล้วพูดว่า I am still alive ครับ หรือว่าฉันยังอยู่นี่เอง และนี่คือ Carlog ครับ เรื่องที่เราจะเล่า เราจะเล่าแทนเจ้า E36 ครับ ต้องบอกว่า BMW E36 นะครับ คือรถที่เกิดมาพอดีทุกอย่างจริงๆครับ E36 เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในปี 1990 นะครับ แล้วก็ผลิตลากยาวไปถึงปี 2000 เลยทีเดียวครับ เป็นรถที่อยู่ระหว่างความคลาสสิกกับความทันสมัยครับ คือขับสนุกแบบรถยุคเก่า แต่ก็มีเทคโนโลยีให้พอใช้ในแบบของรถยุคใหม่ครับ สิ่งที่ทำให้มันพิเศษนั่นก็คือความ balance นั่นเองครับ ไม่ใช่แค่ balance น้ำหนักนะครับ แต่ทุกอย่างในรถเนี่ยมันพอดีจริงๆครับ แรงพอให้ขับสนุก เครื่องพอให้ซ่อมได้ ดีไซน์พอให้หล่อได้ และราคาพอให้คนธรรมดาแตะต้องได้ครับ แล้วในปี 2025 เนี่ย E36 มันอยู่ตรงไหนครับ คำตอบก็คือมันอยู่ทุกที่ครับ ถ้าคุณเปิด Marketplace ครับ คุณจะเจอกับ E36 ทุกแบบเลยครับ ตั้งแต่ 318i แบบธรรมดาครับ ไปจนถึงตัวแรงอย่าง 325i ครับ หรือว่าพวก M3 Replica เนี่ย ก็มีให้เห็นนะครับ บางคันเนี่ยมาแบบซิ่งจัดเต็มครับ บางคันมาแบบเดิมๆ หรือบางคันก็เป็น 2J ไปแล้วครับ แหมเรียกได้ว่ามีกันทุกอรรถรสเลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนครับในปี 2025 นี้ครับ E36 มีให้เลือก 3 แบบครับ แบบแรกคือเล่นรถซิ่งในงบที่ไม่เกิน 200,000 บาท ได้อารมณ์ขับหลังแบบจริงๆครับ แบบที่ 2 ก็คือรถเก็บขึ้นหิ้งครับ มีราคาในกลุ่มรถคลาสสิกยุโรปครับ และแบบที่ 3 ครับ รถเท่จอดที่ไหนคนก็ยังหันมองครับ แหมทั้ง 3 แบบนี้เอาจริงๆ มันก็รวมเป็นแบบเดียวกันได้นะครับ ต้องบอกนะครับว่ารหัส E36 เนี่ยไม่ได้มีแค่ซีดานหรือว่าคูเป้นะครับ แต่ยังมี touring ด้วยครับ แล้วก็ cabriolet ก็มีครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีครบเครื่องครับ E36 เนี่ยเป็นรุ่นแรกที่มี M3 ขายแบบ 4 ประตูด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักคิดว่า M3 เนี่ยต้องเป็น 2 ประตูเท่านั้นใช่ไหม แต่ว่าเจ้า E36 เนี่ยมี 4 ประตูด้วยครับ และแน่นอนครับช่วงล่างที่ดีคือพื้นฐานของ E36 ครับ และมันยังถูกใช้ต่อมาอีกหลายรุ่นครับ แปลว่ามันทำมาดีตั้งแต่แรกนั่นเองครับ บางคนเนี่ยก็มอง E36 เป็นรถดิฟคันแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าที่บ้านเราครับ E36 เนี่ยมันหาซื้อง่ายครับ อะไหล่ก็ยังมีอยู่พอสมควรนะครับ และแน่นอนสำหรับรถขับหลังราคาดีๆ ช่วงล่างดีๆแบบนี้ E36 ก็เลยเป็นหนึ่งในโจทย์ของนัก drift มือใหม่เช่นกันครับ แล้วถ้าพูดถึงความเป็นไอคอนของ E36 เนี่ยมันคืออะไรครับ E36 เนี่ยคือสะพานระหว่างรุ่นคลาสสิกอย่าง E30 นะครับ กับรุ่นทันสมัยอย่าง E46 ครับ E36 มันยังมี feel ยุค 90 อยู่เต็มตัวครับ ทั้งทรวดทรงทั้งบรรยากาศการขับครับ แต่มันก็ดันมี Airbag มี ABS มี Air Digital ครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็ทำให้รถใช้งานได้ทุกวันเช่นกันครับ E36 มันไม่ต้องพยายามเป็นใครครับ เพราะว่ามันมีบุคลิกในตัวของมันเอง และในปี 2025 บอกเลยว่ารถเดิมๆ สภาพดีๆ หายากขึ้นทุกวันทุกวันครับ และเป็นอีกหนึ่ง body ที่ผมมองว่าน่าจับตามองครับ เอาจริงๆบ้านเราเนี่ย ถึงแม้ว่าราคามันจะเบานะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าการ maintenance เนี่ยมันก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นครับ มันก็มีอู่ที่ทั้งถูกและทั้งแพง ซึ่งตรงนี้ก็ต้องลงไปเล่นกันดูนะครับ เพราะว่าในกลุ่มของ E36 เนี่ยก็จะมี community ต่างๆนะครับ ก็ต้องหาข้อมูลแล้วก็พูดคุยกับท่านอื่นที่เล่นนะครับ ก็จะง่ายขึ้นเนาะ ซึ่งต้องพูดถึงอีกหนึ่งอย่างก็คือความผูกพันที่มันไม่เคยจางหายนะครับ มันเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ E36 เนี่ยยังคงมีคนหาเล่นกันอยู่ทุกวันครับ บางคนเนี่ย E36 เป็นรถคันแรกที่คุณพ่อเคยขับครับ ขับพาไปส่งที่โรงเรียนนั่งกันไปแบบชิลๆครับ หรือบางคนเนี่ยตอนที่เป็นวัยรุ่นครับ อาจจะไม่มีเงินพอที่จะครอบครองรถรุ่นนี้ ปัจจุบันพอหาเงินได้ก็ทุ่มกันสุดตัวครับ ซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนพอหาเงินได้เขาก็ตอบสนองอดีตตัวเองทั้งนั้นครับ ด้วยการซื้อมาใช้นั่นเองครับ ต้องบอกว่าในโลกที่รถไฟฟ้ามันกำลังครองถนนเนี่ย E36 ยังคงยืนหยัดอยู่ตรงนี้ครับ ในฐานะของรถที่มีจิตวิญญาณครับ ต้องบอกว่านี่คือเรื่องที่น่าสนใจครับแล้วถ้าพูดถึงอะไหล่หรือว่าการซ่อมบำรุงหรือว่าการเลือกเล่นเนี่ยควรจะเล่นแบบไหนครับ ในฐานะที่ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่ขับรถ BMW E36 นะครับ ขอบอกเลยว่าตัว 6 สูบเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ อย่างในตัว 4 สูบเนี่ยก็มักจะมีปัญหาที่เจอกันบ่อยๆ อย่างพวก Air 4 พวกมอเตอร์เดินเบาเนี่ยก็เกิดปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับ อีกทั้งด้วยขนาดรถที่มีน้ำหนักขนาดนี้ครับ เครื่องยนต์ 4 สูบเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะอืดเกินไปสักนิดนึงครับ และด้วยความที่มันต้องแบกน้ำหนักเยอะขนาดนี้เนี่ยทำให้รู้สึกว่ารถเนี่ยค่อนข้างกินน้ำมันเลย แต่กลับกันถ้าเป็นตัว 6 สูบนะครับ บอกเลยว่าด้วย torque ของเครื่องยนต์ที่มีกำลังมากพอ สามารถแบกน้ำหนักตัวรถได้แบบชิลๆ อัตราการบริโภคเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างจาก 4 สูบเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจอยู่ตรงนี้ แนะนำว่าพุ่งเป้าไปที่ 6 สูบได้เลย เว้นแต่คุณอยากขับแบบชิลๆเสพบรรยากาศ จะเลือก 4 สูบ M43 ก็คงไม่ว่ากันครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้มันคือรถที่มีจิตวิญญาณ รถที่มีเอกลักษณ์ และรถที่ timeless สุดๆครับ กาลเวลาทำอะไร body นี้ไม่ได้จริงๆ มองมุมไหนมันก็ยังคงหล่อครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดทันได้เห็นตอนที่มันรุ่งเรืองเนี่ย มามองตอนนี้มันก็ยังคงเป็นรถที่เท่แบบนั้นครับ และนี่คือ Carlog ครับ ช่วงที่เราจะพาคุณไปเล่าเรื่องของรถและพูดแทนรถรุ่นนั้นๆครับ ฝากเอาไว้ด้วยครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากฟังเกี่ยวกับรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ยินดีหาข้อมูลและมาเล่าให้ฟังกันแบบยาวๆครบๆเลยครับ ส่วนตัววันนี้ขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ ถ้าชอบอย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ